สวัสดีครับ วันนี้คือเก่า มาหาเก็บเห็ดเผาะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนำกกยางที่ผมปลูกไว้สมัยตะกี้นะครับ ที่ใส่แม่ใหญ่ศรีปลูก เดี๋ยวว่าสิมีเห็ดบ่ เพราะต้นนี้ก็ได้หลายปีเติบแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ต้นบ่ใหญ่นะ นี่ เห็นบ่ครับ นี่กกยาง นี่ก็กกยางครับ นี่ แต่ว่าใหญ่ก็มีต้นใหญ่อยู่ทางบุญอยู่ ไป เดี๋ยวผมสิเขี่ยให้เบิ่ง แต่ก็ได้มาหลายเติบแล้วครับ ว่าสิมีบ่นะครับ โอ้ ถ้ามีนี่ จำบลกักเลยนะครับ แต่ว่ากกไม้มันหลาย แต่มันบ่โป่ง มันสิบ่ค่อยได้เร็ว ผลเร็วปานใดเด้เห็ดเนาะ บ่เห็นครับ ต้นนี้บ่เห็น เบิ่งต้นไม้ นี่ครับ เบิ่งต้นนี้ แต่ก็นี่ครับ สิให้เบิ่ง ก็พอได้อยู่ได้ครับนี่ เนี่ย เห็ดเผาะเกิดนำกกยางที่ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้เก็บเห็ดเพิ่นว่า แต่ทางนี้สิเป็นจั่งใดบ่ฮู้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งทางฝั่งห้วยนะครับ ฮากไผ่มันหลาย ก็น่าจะบ่ทันได้ผมว่า มันบ่คือตัวที่อยู่ฝั่งกันหน้าที่เป็นดินทราย ฝั่งห้วยที่เป็นดินทรายนะครับ ดินล้วนบ่ทราย ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งห้วยที่มีกอไผ่มีหยังหลาย มีฮากไผ่ฮากหยังนะครับหลาย บ่มีครับ ไป เบิ่งตัวเป็นแปนครับ ตัวนี้สิเป็นจั่งใด เก็บเห็ดเผาะคือเก่า นี่ครับ นี่ ถ้าเป็นแปนจั่งซี้ก็สิมีแน่ ลางต้น ลางต้นก็บ่มีนะครับ คะๆ กันไปครับ ก็ถ้ามีเบิดคู่ต้นนี่ โอ้ย ก็บ่ธรรมดาเด้ ดินมันแก่นครับ ต้องถ้าฝนอีกหน่อยครับ น้ำสาก็เต็ม อุ๊ย แม่ง มาครับ เหลืออีกจักต้น เพราะปลูกไว้หลายอยู่เด้ มันปลูกไว้หน่อย ปลูกไว้หลาย แต่มันตาย <laughs> ไปครับ โอ้ นี่ครับ เห็ดหยังนี่ เกิดอยู่ครับ แต่ว่าเห็ดหยังนี่ บ่แม่นเห็ดเผาะครับ <laughs> บ่แม่นเห็ดเผาะ เห็ดผีเบี้ย <laughs> ไปครับ ไปเบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ นี่ต้นหนึ่งนะครับ ก็ยังขอบยังน้อยอยู่ เอ้า ต้นนี้คือตายวะ โอ้ ปีนี้แล้งแห้งแฮงปานนั้นวะ แห้งแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีใบเขียวใบหนึ่งก็น่าสิรอด หม่อมปีไปจัก น้ำนี่บ่แห้งก็ยังเกือบแห้งครับ นี่ต้นนี้ก็ โอ้ ฝนมาเร็วๆ เด้อจ้า นี่ ฮากใหญ่เพิ่นยังบ่ทันได้อยู่ครับ นี่ยังน้อยอยู่ ถ้าฮากใหญ่เพิ่นยังได้นี่ก็สิได้หลายอยู่ สิบ่เหี่ยวแน่เลยครับ ไปครับ ไปเบิ่ง เหลืออีกสองต้น สามต้น กับต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นปลูกก่อนหมู่ นี่ นี่ต้นนี้คือเดียวบ่มีครับ ไปเบิ่งต้นใหญ่เลยครับ ปลูกกกไม้เก็บเห็ด บ่ไกลเกินจริงนะครับ กกยาง กกกุง กกสาด กกสะแบง ปลูกไว้เลยครับ เก็บเห็ดเผาะ เก็บเห็ดละโงก มาแท้แน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ เอาห้วยจุ่มเชื้อแฮงสิออกดีผมว่า นี่ขนาดแบบเอามาแล้วปลูกเลย บ่ได้จุ่มเชื้อเลยเด้ มาครับ นี่ ผมบ่ได้เบิ่งมื้อนั้น เอาต้นมันขึ้นถิ่มไว้นะครับ นี่ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ นี่ นี่ ต้นใหญ่กว่าหมู่แหละ ไปครับ เดี๋ยวพาหาเบิ่ง สิเป็นจั่งใด ไปครับ ไป มันอายุกกไม้บ่ทันได้ทีบ่ มันเลยบ่ทันได้หลาย ช่วงมันหกนะ นะครับ ก็ได้ส่ำในตาให้เห็นนั่นแหละ ไป เบิ่งในตาที่เก็บต้นพุ่นละ ตอนเก็บบ่ได้ถ่ายครับ ว่าฟ้าว ฟ้าวแฮง ไป เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง นี่สิประมาณโลได้อยู่ครับ โล ครับ ได้ส่ำนี้แหละ ปลูกกกไม้ไว้เก็บเห็ดครับ นี่ ต้นนี้กกยาง ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับ ต้นเก็บก็ประมาณกลางๆ ไปครับ โอเค ส่ำนี้ครับ ขึ้นมาขายเห็ดก่อน จักสิได้จักบาทครับ ว่าสิขายโล 500 จักสิได้ขายโลเท่าใดครับ ไปครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ